เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสายตรวจระวังภัยครับ
ครับ
ก็ยังมีเรื่องราวมากมายเรื่องของการระมัดระวังป้องกันภัยด้วยเช่นกันนะฮะ
นะฮะไปเรื่องนี้หน่อยท่านผู้ชมฮะที่ผมบอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะเกี่ยวกับมาเฟียท่านผู้ชมฮะมาเฟียตามสถานที่เมืองท่องเที่ยวในประเทศไทย
ครับ
ภูเก็ตท่านผู้ชมฮะกับพัทยาเนี่ยว่าถือเป็น2เมืองหลักนะฮะที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้มีการตรวจเข้มเกี่ยวกับมาเฟียต่างชาติ
ครับ
อย่างเช่นรัสเซียเนี่ย
อืม
ที่มาสร้างอิทธิพลในเมืองท่องเที่ยวแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
โดยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพื่อที่จะปราบปรามโดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้แล้วนะฮะว่ามีกลุ่มอิทธิพลเนี่ยทั้งหมด 11 คน 11 ราย
ครับ
ที่เป็นกลุ่มอิทธิพลทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะ
ครับ
และคดีนี้มีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย รวมอยู่ด้วย
อืม
นะฮะ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะฮะมีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์เนี่ยนะฮะพร้อมกับทางปลัดกระทรวงรวมถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
ครับ
DSI นายธาริศเพ็งดิตนะครับพร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ประธานคณะกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทยรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการไปตรวจเยี่ยมนะฮะศูนย์ปฏิบัติการร่วมเพื่อป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลที่เป็นภัยต่อการท่องเที่ยวหรือว่าสปอท.ภายในท่าอากาศยานภูเก็ตในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยได้มีการประชุมพิจารณาการจัดระเบียบรถรับจ้างที่มีลักษณะเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลข่มขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวภายในท่าอากาศยานภูเก็ตรวมถึงในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดด้วยนะครับตลอดจนการแก้ปัญหารวมถึงแนวทางการปฏิบัติงานของสปอท.ด้วย
นะฮะก็ หลังจากที่ส่งเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ยลงไปฝังตัว
ครับ
นะฮะได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ย รวบรวมข้อมูลได้รายชื่อบุคคลและกลุ่มอิทธิพลทั้งหมด 11 รายนะฮะ
ครับ
ที่พัวพันกับรถแท็กซี่ป้ายดำ <coughs> และบางส่วนเนี่ยยังมีผลประโยชน์ทางด้านการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักธุรกิจท้องถิ่นรวมถึงกลุ่มองค์กรบางรายด้วย
อืม
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเล็ง ตรงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วยอย่างแน่นอน
ใช่
นอกจากนั้นเนี่ย DSI นะฮะจะเชือดไก่ให้ลิงดูท่านผู้ชมฮะ จะมีการดำเนินการใช้กฎหมายฟอกเงิน
ครับ
กับกลุ่มอิทธิพลอย่างน้อย1กลุ่มเพื่อให้หยุดก่อนเป็นการปรามถ้าไม่หยุดจะกวาดล้าง
อืม ครับ
เหมือนที่เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
คือจะทำภายใน30วันนี้ด้วย
นะฮะ ครับ
แต่คุณวรพันธ์เองก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตมานานพอสมควรนี่ฮะไปบวชที่ภูเก็ตด้วยมีปัญหาพวกกลุ่มอิทธิพลพวกนี้เนี่ยเห็นได้ชัดไหมฮะ
ครับ ขบวนการพวกนี้ก็มีอยู่นะฮะเพื่อนผมที่เป็นไกด์รัสเซียเนี่ยก็เล่าให้ฟังก็ประมาณนี้ว่ามีเกี่ยวกับแท็กซี่ด้วย
ครับ อืม ครับ
แท็กซี่ป้ายดำเนี่ยเป็นลักษณะที่มีการข่มขู่กรรโชก
อืม
แล้วเงินส่วนใหญ่ที่ชาวรัสเซียเพราะทุกวันนี้เนี่ย ฝั่งยุโรปเนี่ยจะไม่มาเที่ยวแล้วที่ภูเก็ตหรือพัทยาเพราะว่าเจอรัสเซียคนรัสเซียเนี่ยจะมาพอมาอยู่แล้วเนี่ยคนรัสเซียชอบจะมีเรื่อง
ครับ อืม
ทะเลาะวิวาทกันคนยุโรปก็เลยเบื่อ
อืม
ย้ายประเทศหนีไปเที่ยวที่อื่น
ครับ
หลังจากนั้นก็มาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งเป็นมาเฟีย
อืม
ไปทำธุรกิจต่างๆโดยจ้างคนไทยให้เป็นนายหน้า
ครับ
จากนั้นเนี่ยดูดทรัพยากรเอาเงินที่มาลงมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยแหละกลับบ้านเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อแต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยคือเป็นการรีดไถด้วยแล้วก็บางครั้งเนี่ยจะมีคนไทยที่เป็นเหมือนกับกลุ่มแท็กซี่
ครับ อืม
ที่เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนคุ้มครองใช่ไหมพวกรัสเซีย
ครับ
เสร็จแล้วคนไทยที่เป็นแท็กซี่เนี่ยเหมือนกับแท็กซี่ป้ายดำก็คือไม่มีการจดทะเบียนถูกต้อง
อืม
เสร็จแล้วเวลาก่อเหตุอะไรเนี่ยมันตามที่จะสืบคดียากใช่ไหมฮะ
ใช่ เหมือนสุวรรณภูมิที่คุณอังกูลไปมา
อืมใช่เพราะลักษณะที่ผมไปมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการไปเรียกนักท่องเที่ยวในสนามบินเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะมีการไปปล่อยข้างทาง
นะฮะ อืม ครับ
อาจจะมีการไปจี้ชิงทรัพย์หรือว่าทำร้ายร่างกายต่างๆเนี่ยได้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคือมันเกิดขึ้นบ่อยมากพอสมควรซึ่งศูนย์ลักษณะคล้ายๆกันเลยที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็มีการตั้งศูนย์ปราบปรามไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนแบบนี้เองเช่นกันเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะเรื่องของรายงานพิเศษเกี่ยวกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนลองไปติดตามชมกันดูครับ
ครับ ครับ ครับ
เหตุการณ์เข้าจับกุมคนร้ายที่เห็นนี้ครับคือส่วนหนึ่งของการกวาดล้างกลุ่มไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนภายในสนามบินสุวรรณภูมิที่มีพฤติกรรมมาโบกเรียกเหยื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตและใช้ยานพาหนะที่ไม่มีการรับรองจากกรมการขนส่งทางบกที่ให้ใช้โดยสารภายในสนามบินซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆกับนักท่องเที่ยว
ไกด์ที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีบัตรใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะรู้ว่าคนเนี้ยชื่ออะไรสังกัดอะไร ถูกต้องตามกฎหมายแต่พวกนี้เขาไม่มีสังกัดเขาไม่มีเราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาพาไปแล้วเนี่ยมันไปพาไปเกิดอันตรายกับผู้โดยสารนะตรงนี้เราควบคุมยาก
พฤติกรรมของกลุ่มไกด์เหล่านี้มักจะเรียกเฉพาะผู้โดยสารที่ต้องการไปเมืองพัทยาโดยเสนอการนำเที่ยวในราคาถูกเมื่อเหยื่อสนใจไกด์ผีเหล่านี้จะพาเดินไปที่ลานจอดรถโดยทิ้งระยะห่างเพื่อป้องกันการตรวจพบของเจ้าหน้าที่หรือบางครั้งอาจใช้วิธีโทรเรียกเพื่อนร่วมแก๊งให้มารับและใช้รถโดยสารทั้งที่เป็นแท็กซี่รถตู้หรือรถยนต์ส่วนตัวเพื่อพาเหยื่อออกจากสนามบิน ซึ่งการแฝงตัวในกลุ่มฝูงชนแบบนี้เองที่ทำให้การกวดขันจับกุมทำได้ยาก บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.จึงจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษขึ้น เพื่อป้องกันและปราบปรามกลุ่มไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนโดยตรง พร้อมติดตั้งระบบกล้อง CCTV เพิ่มในเขตท่าอากาศยานอีกกว่า 220 ตัว ในพื้นที่ชานชาลา อาคารผู้โดยสารทั้ง 4 ชั้น เพื่อเฝ้าระวังการก่อเหตุตลอด 24 ชั่วโมง
กล้องเราเนี่ย เราจะควบคุมพื้นที่ทั้งหมด โดยมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยคอย ตรวจตาแล้วก็ติดตามถ้าตรวจพบ กล้องเราก็จะบันทึกภาพแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของเขา จนพาผู้โดยสารขึ้นรถเราก็จะไปแสดงตน
ครับ
ว่าเขาก็ทำผิดแจ้งให้ผู้โดยสารสบายใจว่า เรามาช่วยเหลือเขานะเรามาบอกว่าไปอย่างนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
มาไปกับรถของที่ทางทท.เขาอนุญาตดีกว่าส่วนใหญ่ผู้โดยสารทุกคน happy หมดทุกคนที่พวกเรา ไปช่วยดูแลเขาตรงนี้ครับ
นอกจากระบบกล้องที่สามารถควบคุมเพื่อตรวจจับพฤติกรรมคนร้ายแล้ว ศูนย์แห่งนี้ยังมีระบบ License Plate หรือระบบกล้องตรวจเลขทะเบียนอัตโนมัติ ซึ่งใช้ในการตรวจหายานพาหนะของไกด์ผีแท็กซี่เถื่อน ที่เคยมีประวัติในการก่อเหตุ โดยระบบจะแจ้งเตือนเมื่อรถเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่ ก่อนจะมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ และฝ่ายรักษาความปลอดภัย รวมถึงศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่ทำการตั้งด่านให้เข้าตรวจสอบ
ปัจจุบันเนี่ยทท.เนี่ยได้มีระบบติดตั้ง License Plate Reading ก็คือประวัติที่คนที่เข้ามามีประวัติเป็นแท็กซี่ผีที่เราเรียกแท็กซี่ผีหรือไกด์เถื่อนเนี่ยที่ใช้รถผิดประเภทเนี่ยเมื่อเข้ามาในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ระบบจะทำการเตือนมาที่ศูนย์ เมื่อศูนย์ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยทางด่านนี้เนี่ยจะเป็นปลายทางที่จะได้รับ ทะเบียนรถแนวนั้นๆเนี่ยเราก็จะดักรออยู่ที่นี่
ครับ
เมื่อรถคันนั้นเข้ามาก็จะได้การจับกลุ่มต่อไป
ในส่วนมาตรการอื่นๆ เช่นป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนกลุ่มคนร้ายไม่ให้ก่อเหตุ ตลอดจนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อแจ้งเบาะแส ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กลุ่มไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนลดลงจำนวนมากจากสถิติในปี 2552 ที่เคยมีอยู่มากกว่า 1,000 คน แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 99 คน อีกทั้งยังมีการใช้มาตรการสถานหนักในการดำเนินคดีทางกฎหมาย ซึ่งที่ผ่านมามีการแจ้งดำเนินคดีแล้วมากถึง 45 คดี ในจำนวนนี้ถูกตัดสินแล้ว 17 คดี ในข้อหาบุกรุกและรบกวนการครอบครองสิทธิ์ของสนามบิน ถูกระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 2 ปี 6 เดือน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่เชื่อว่าในอนาคตจะสามารถแก้ไขปัญหาไกด์ผีแท็กซี่เถื่อนเหล่านี้ให้หมดไปได้ครับ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ท่านผู้ชมครับพักจากเรื่องเตือนภัยต่างๆนะฮะมาเกี่ยวกับใกล้วันแม่ละ
ครับ
12 สิงหานี้นะฮะ
ใช่ครับ ก็มีเทศกาลหลาย ๆ ที่นะฮะเตรียมความพร้อมแล้วก็มีการซักซ้อมอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่าง ครับ
อย่างเช่นที่สวนนงนุชพัทยาท่านผู้ชมครับ
ครับ
ได้มีการให้ควานช้างผู้ดูแลพังใบหยกแล้วก็พังหยกนะฮะ
ครับ
วัย 11 ปี ซึ่งเป็นช้างแสนรู้ท่านผู้ชมครับให้มีการ ใช้ปลายงวงเนี่ยตวัดเขียนคำว่ารักแท้คือแม่ข้า
อืม
นะฮะ ล้อมด้วยรูปหัวใจด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะสื่อถึงความรักของลูกที่มีต่อแม่ออกมาเป็นตัวหนังสือนะฮะก็เห็นว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทางนักท่องเที่ยวที่มารับชมการแสดงครับ
ครับ อืม
ซึ่งงานนี้สีสันครั้งนี้นะฮะ ก็จะจัดจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ
ใช่ครับ คือนายกำพลตันสัจจานะฮะผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาเนี่ยก็บอกว่า ในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยที่จะมีขึ้นใน 12 สิงหานี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ทางสวนนงนุชเองเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมครับในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็การน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ซึ่งสำหรับวันแม่แห่งชาติปีนี้เนี่ยทางสวนนงนุชก็มีการเปิดโอกาสนะฮะให้กับทางผู้ที่ต้องการเข้าไปชมในสวนเนี่ยมีการเข้าฟรีพร้อมกับทั้งแม่และลูก แต่คุณพ่อนี่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าจะได้เข้าฟรีหรือเปล่า แต่ว่าจะมีการจัดกิจกรรมแสดงมากมายต่างๆนะฮะอาทิการแสดงของช้างแสนรู้
ครับ
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย การแสดงวงดนตรีรวมถึงการมอบของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวเกิดวันแม่ด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังมีการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่หาชมได้ยากตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยโอ้โห
นะฮะ
ดูสิฮะ ช้างตัวนี้เนี่ยเขียนผมว่าลายมือสวยกว่า
นี่ครับ
บางคนอีกนะฮะ
นะฮะผมว่าสวยกว่า ทีมงานบางคนเลยนะ
แต่ว่าช้างตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เขียนได้อย่างเดียวนะครับปกติเนี่ยทางทีมงานของสวนนงนุชเขาบอกว่า
ครับ
ได้ตั้งแต่เต้นโชว์เต้นโคโยตี้
ครับ
นวดยิมนาสติก วาดภาพต่างๆเนี่ยโอ้โหทำได้หมด ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ
รักแท้คือแม่ข้านะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูแล้วกันฮะ
แม่ข้านี่ก็คือเหมือนกับว่าแม่ เป็นข้าราชบริพารของแผ่นดิน
ครับ
ครับ
นี่ฮะ เขาเป็นความสามารถอย่างหนึ่งนะฮะที่ทางมนุษย์แบบเราเนี่ยสามารถสอนช้างได้
ใช่ฮะ
นะฮะ
แม่
ท่านผู้ชมฮะยังมีที่จังหวัดตรังนะฮะเกี่ยวกับงานวันแม่เหมือนกันทางจังหวัดตรังก็มีการจัดกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมปลูกหญ้าทะเลนะฮะ
ครับ ครับ
ถวายเป็นพระราชกุศลวันแม่ ก็เห็นว่าทางศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 จังหวัดตรังนะฮะจับมือภาคเอกชนแล้วก็สถานศึกษารวมถึงมีนักร้องชื่อดังด้วย
ครับ
มาจัดกิจกรรมนี้กันนะฮะก็เห็นว่าไปจัดกันตรงบริเวณเกาะผีหน้าชายหาดทุ่งคลองสนนะฮะอยู่ในตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาฮะ
ครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นการระลึกนะฮะแล้วก็แสดงความจงรักภักดีในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะและแสดงพลังความสามัคคีครับ
ครับ ครับ
รวมถึงปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงเยาวชนนะฮะให้เห็นถึงความสำคัญทางทะเลและหันมาสนใจร่วมกันอนุรักษ์โดยเฉพาะหญ้าทะเลนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ ครับ
คือเป็นความรู้อย่างหนึ่งคือว่าหญ้าทะเลเนี่ย เป็นจุดไหนที่พบมากที่สุดรู้ไหม
จุดไหนฮะ
ที่จังหวัดตรังนี่นะฮะ <coughs> และหญ้าทะเลเนี่ยในประเทศไทยนะฮะมี12ชนิด
ครับ
11ชนิดอยู่จังหวัดตรัง
อืม
และหญ้าทะเลเนี่ยเป็นอาหารชั้นดีของพยูนเลยนะฮะ
ครับ ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์ก็คือพยูนด้วย โดยที่วันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าการปลูกจิตสำนึกให้กับทั้งเยาวชนนักเรียนทั้งในจังหวัดตรัง แล้วก็พื้นที่จังหวัดรอบๆจังหวัดตรังเองด้วยเหมือนกัน
กับ
คือทำให้มีการมาปลูกหญ้าตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะมีการช่วยอนุรักษ์เรื่องของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ รักษาระบบนิเวศ แล้วก็เป็นการเหมือนกับว่าช่วยดูแลทะเลของประเทศไทยของเราด้วย ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ฮะก็ทำถวายกับทางพระบรมราชินีนาถนะครับ
มา กับ
ไปกันที่เรื่องของบรรยากาศนะฮะ
ครับ
อีกเทศกาลหนึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่เทศกาลวันแม่ละ
ครับ
อันนี้เราย้ายไปที่เทศกาลฮารีรายอ
ไปเมื่อกี้ทีมงานเข้ามานิดหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
พอดีมีข่าวพาไปดูควันหลงหน่อยฮะวันฮารีรายอ
ครับ
นะฮะหรือว่า วันตรุษจีนหรือว่าปีใหม่ของชาวมุสลิมนะฮะ
อืม
ซึ่งที่3จังหวัดรวมถึง4จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยก็ถือว่างานนี้สำคัญนะเป็นวันตรุษจีนนี่อย่างนี้ดีกว่ามันเป็นวันปีใหม่ขึ้นปีใหม่ของชาวมุสลิมที่บอกไปซึ่งก็หลายๆงานนะฮะมีการ
ครับ ครับ
จัดงาน
ครับ
นะฮะก็เมื่อวานแม่ของผมกับพ่อ
เป็นไงฮะ
ที่ อยู่ที่จังหวัดยะลาแกก็ไปเที่ยว
ครับ
วันหยุดเหมือนกันที่นู่นคือเหมือนกับว่าวันฮารีรายอเนี่ยเป็นวันหยุด
คือคนพุทธก็ไปเที่ยวเหมือนกันไม่ใช่ชาวมุสลิมอย่างเดียว
<coughs> หยุดทางราชการแล้วก็เอกชนด้วย
อืม
ก็แม่กับพ่อผมก็เลยไปเที่ยวที่จังหวัดสงขลา
เป็นไงบ้างฮะ
ไปเที่ยวเกาะยอ
อ๋อ
ไปกินอาหารทะเลนะฮะ
ครับ
ก็นี่ฮะหลายๆงานมีการจัด
แต่ว่าบรรยากาศของฮาริลายอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือที่จังหวัดสงขลาใช่ไหมครับ
สงขลาที่ตำบลฉลุงนะฮะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่านผู้ชมฮะชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแข่งขันชกมวยทะเล
ครับ ครับ โอ้โห
<coughs> ชกมวยทะเลท่านผู้ชมฮะโดยแปลงสภาพคลองกลางหมู่บ้านเนี่ยเป็นสนามแข่งขันนะ
ครับ
โดยใช้ต้นหมากเนี่ยเป็นเวทีส่วนอัศจรรย์เนี่ยก็คืออะไรรู้ไหมใช้ตลิ่งแล้วก็สะพานข้ามคลองเนี่ยแหละเป็นอัศจรรย์ให้ผู้ชมนะ
คืออะไรฮะ อ๋อ ครับ
ขณะที่คู่มวยเนี่ยจะเป็นตัวแทนของชุมชนชาวมุสลิมในแต่ละหมู่บ้านในตำบลฉลุงนี่นะฮะ และเห็นว่ามีการส่งนักมวยเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันทั้งรุ่นเล็ก ทั้งเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง
ครับ
วัยรุ่นรวมไปถึงรุ่นเดอะที่เป็นผู้ใหญ่เลยนะ เรียกเสียงเฮฮาได้ตลอดการแข่งขันกับลีลาการต่อยของแต่ละคู่บนไม้หมาก
อืม
นะเนี่ยผมอยากเห็นมากเหลือเกิน
ไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่าฮะ
โดยเฉพาะเวลาที่สามารถเห็นว่าเวลาต่อยมวยทะเลเนี่ยมันอย่างตรงไหนรู้ไหม
ครับ มันยังไงตกทะเล
เวลา คนตกทะเลเนี่ยคนแพ้ตกทะเลเนี่ย
อืม
มันสามารถเรียกเสียงฮือฮาได้
ครับ
นะฮะโดยไฮไลท์งานนี้ท่านผู้ชมฮะ